ไปครับ โอ้นกมาอีกและคูณ15คูณ15ออกบ่อยมากเลยอ่ะ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมโทเทมนะ Totem Wonders นะผมเดี๋ยวดูตารางการจ่ายกันนิดนึง นะครับ ตารางการจ่ายเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะผมโอ้โห ก็จะเป็นนกนะผมเป็นสุนัขจิ้งจอก ใช่ป่าวะหมีหรือเปล่าสุนัขจิ้งจอกนะแล้วก็เป็น กระรอกนกฮูกแล้วก็งูนะฮะ เกมนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วแหละนะเดี๋ยวงวดหน้าผมจะเล่นเกมใหม่เพราะเกมใหม่เข้ามาแล้วนะผมก็เดี๋ยวจะ เล่นให้ดูนะผมก็เดี๋ยวเริ่ม bet ที่5 บาทกันไปก่อนเลย ครับผมเพราะว่าเกมใหม่เข้าแล้วโอ้โหแล้วเข้าตัวแพงด้วยไงประเด็นเกมใหม่เข้าแล้วแบบน่าเล่นจัดอะ จริง น้ำกับไฟอะไรอย่างเงี้ยน่าเล่นจัดเลย คือแบบว่าดีอะแล้วดูยอดรวมนะครับผม แล้วดูยอดรวมเท่าไหร่ครับ600เย็ดเค ไปกันต่ออีกครับฟังงั้นนะขยับไปเลย ขยับไปเลยฮะ คูณ2วะเบาไป เบาไปเบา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  โอ้โหแล้วหน้าจ่ายตัวตัวเบาสุดเลยงู ตัวเบาสุดเลย และคูณโอ้โหคูณ2ด้วย โอเคอยู่โอเคอยู่120โอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ คุณฟีเจอร์ใครกูเข้ารัวเลยนะทุกคนเข้ารัวจัดเลยนะทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป ทำเป็นเล่นไป ไปดอกละ100เลย10 ทีจัดไป bet ละ100เลย bet ละ100เลย ให้ไม่รู้เรื่องกันไปเลย ให้ไม่รู้เรื่องกันไปเลย โอ้โห แล้วคูณ15โอ้เย็ดเค คูณ15นะเว้ย โอ้โห รู้เรื่องดิอย่างเงี้ย แล้วผมก็รับไปเต็มๆแล้วผมอยู่ที่19,000โอ้โห รู้จักว่าคูณ15เลยอะ ถ้าคูณแบบตัวเยอะนะแต่ละคูณ6ไปอีกโอ้โห400คูณ6ก็รับไปที่2,400ดีครับ ออกวะ ไหวเข้าหน้าหนึ่งวะ โอเคนกมาอยู่แล้วคูณ3โอเค 3,000 สวยงามสวยหรู ถือว่าได้อยู่ ฟิวเจอร์เข้ามาอยู่วะขยับ bet ดีกว่าทุกคน และดอกนี้ยังไง ดอกนี้คิดเป็นยังไงคิดเป็น คูณ15อีกแล้ว คูณ15อีกแล้ว คูณ15อีกแล้วทุกคน โอ้โห รับดิอย่างเงี้ยรับเต็มรับเต็ม ก็รับไปที่ทั้งหมดนะครับผมน่าจะ 19,000 เหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไปอย่าง 19,800 โอ้โห สวยจัดว่ะ มาแบบในเซลสวยจัด โอ้แล้วคูณ6รู้เรื่อง นะครับผมรู้เรื่อง 7,000 ไป 7,200 ไปครับ โอ้นกมาอีกและคูณ15คูณ15ออกบ่อยมากเลยอ่ะ คูณ15ออกบ่อยนะ โอ้โห 18,000ผมขอดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายพอเลยพอเลยมา โอ้โหไม่ออกเลยเหรอ500เลยนะเว้ยเบ็ด500เลยนะเว้ย เข้าไปเจอยังดี น่าจะโคตรเบาเลยวะ โอเคคูณ9รู้เรื่องเงี้ย 20,000 แล้วคูณ9ด้วย โอ้โห รับเต็มรับหนักแสนไป โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม 180,000